มีโมเมนต์น่ารักมาให้แฟนๆที่ติดตามคู่นี้ได้ยิ้มตามกันอีกแล้วค่ะสำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์
ล่าสุดค่ะบอสบิ๊กก็ได้มาไลฟ์ในวันที่ 27 ตุลาคม อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ งานนี้บอสบิ๊กเขาก็ใส่สร้อยคอที่น้องเบสเคยซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ระหว่างที่ไลฟ์ก็มีแฟนๆอยากเห็นสร้อยแบบชัดๆ บอสก็ขิงมาเป็นไร่เป็นสวน พร้อมให้แฟนๆดูกันแบบชัดๆไปเลยสิคะ
70,000
อ๋อสองกว่าไหมที่เราเช็คตอนนั้นอ่ะ
เช็คไหม อันนี้บอก FC อยากดู สวยไหม สวยไหม มันจะมี อันนี้จะเป็นลักษณะของยี่ห้อหลุยตรงนี้ อันนี้จะเป็นตรงนี้ เท่าไหร่แม่เช็คสิ เขาบอกว่า20,000 กว่าบาทจ้า
20,000 ใช่20,000กว่าบาท จากเหลืออยู่อีก21,300 บาทราคาล่าสุด
21,300 บาท
ใช่แล้ว อันนี้คือหลุยส์วิตตอง Official
ขอคำว่าเกิดปีแรกเป็นบ่แม่เป็นบ่ฮึ
นี่เป็น
ปีแรกแล้วเนี่ยตอนเสื้อตอนนั้นอ่ะ ตั้งแต่สมัย
นี่ไงจีวิเวียน จากเว็บหลุย
21,000
อ่า
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
เลียวมาก
Happy birthday to you ของขวัญจ้า
ขอบคุณครับ อะไรอ่ะ เบคคำสิงหรือบิ๊กตอง ว้าว
อยู่ตลอดคืนนะเบสอยู่
นางอยู่ยังงานเกือบจะจบเลยนะ
จอยมาก สร้อยเหรอ
สร้อยหลุย พี่เดี๋ยวเราได้สร้อยของจริงแล้ว หลังจากที่เราใช้แบบว่า
เราจะมาปนกับของปลอมของเราไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะ อันนี้ของจริง
นะคะ
หุย น่ารักมากเบส อะไร
สวยจัง ใช่ดูสิ ว้าว ตาเร็ว
อยากโกอยากถอนหนวดให้
อะไรดี
ก็ครับ
อังกฤษค่ะ
อู้อังกฤษ
ใช่ค่ะเพิ่งจะ4:30
ผมเกือบจะได้ไปแสดงที่อังกฤษแล้วนะ
อ๋อมาค่ะคุณบิ๊กมาเที่ยวเดี๋ยวจะไป ดูเลยค่ะเดี๋ยวจะตามดูคอนเสิร์ตเลย <laughs> เห็นเขามาบ่อยนะคะที่เนี่ยนักร้องมาบ่อย
ถ้าผมไปจะดูไหมจะดูมาดูไหมนี่
ดูแน่นอนค่ะดูแน่นอนเลยชอบมาก
นี่อยู่เมืองไหนนะครับที่แบบเมือง
อย่าลืมพาน้องเบสมาด้วยนะคะแม่น้องบรีโซเชียร์มากอยากให้เป็นจริง
ครับผมอันนี้อยู่เมืองไหนนะครับ
ถึงไม่เป็นจริงก็ยังเชียร์ค่ะ เชียร์จนกว่าจะเป็นจริง เขาบอกว่า คุณบิ๊กเขาบอกว่า ตามดูทุกคลิปเลยค่ะไม่ว่าเพจไหนที่เขาลงอ่ะคือแบบโอ้ชอบมากเลยชอบเคมีเข้ากันมากเลยค่ะวันนี้เพิ่งดูคลิปที่หมอดูให้
อืม เป็นไงบ้างครับ
ได้ คุณบิ๊กได้ดูยังคะบอสบิ๊กได้ดูหรือยัง
ผมไม่ได้ดู
ยังไม่เห็น แบบเคมีเข้ากันค่ะคือแบบในอนาคตไม่แน่ <laughs> อุ้ยชอบมากเลยค่ะคลิปนั้นอ่ะคือแบบอุ้ยกดติดตามกดคอมเมนต์ทุก กดคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามตลอดค่ะติดตามตลอดทั้งสองบีบีเลยเป็นด้อมบีบีเมื่อไหร่เขาจะเปิดด้อมบีบีไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไป เป็นสมาชิก
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ติดตามเพจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตลอดเลยค่ะเขาให้ขายดีๆนะคะเสียดายอยู่ที่อังกฤษไม่มีตะกร้ากดยาดม
เดี๋ยวเขาจะไปอังกฤษแล้วนี่เดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะลงร้านไทยแล้ว
โอ้เหรอคะลงเลยค่ะเดี๋ยวจะอุดหนุนเลย เท่าไหร่ก็จะอุดหนุน <laughs> เห็นบอกว่ามีไปทางยุโรปคือดีใจมาก
ไปแล้ว
ส่งคอมเมนต์ไปบอกเลยว่าโอ้ยรอยาดม
ไปยุโรปแล้ว
รอยาดมบอสบิ๊กแต่เห็นบอกว่าไปแค่นอร์เวย์สวีเดนทางโน้นนะคะคืออังกฤษยังไม่มายังไม่ได้พูดก็เลยเสียดายนิดนึง
ไป ได้ครับยังไงผมเชียร์ไปทางอังกฤษเด้อ
โอ้ยจะ อุดหนุนเยอะๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่เอามา
นะครับ
ขอบคุณนะคะบอสบิ๊กขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับชื่อรู้จัก
บ๊ายบาย
กับพ่อน้องบีท
ว่า อะไรนะ
พ่อน้องบีท
น้องบีท แล้วก็
กำลังลุ้นอยู่
อีกเรื่อยๆล่าสุดพี่น้อง
แล้วก็ลุ้นยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งอีก ขอให้สมหวังเด้อขอให้เป็นอีหลี จะได้นอนหลับสมือว่าต้องนอนกลางคืนดึกๆ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ